อือ
ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบ โอ้เลยนะ นะ อ่าคาวากุจิโกะ
อ่า แล้วก็จะมี
นี่เรามาอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะป้ายรถเมล์สิบสาม ป้ายรถเมล์สิบสามขึ้นรถเมล์คันสีแดงมาครับป้ายป้ายรถเมล์ อันนี้จะเป็นบนข้างบนข้างบนจะเห็นภูเขาฟูจิทั้งลูกเลย นะครับ
หนาวมากเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้เขาเมฆโปร่งใสมาก มาหกวันพอดี ภูเขาทั้งลูกเลย อ่า เดี๋ยวนี้เราจะพาทัวร์แถวนี้ว่ามีอะไรมั่งนี่เรามาแวะถ่ายรูปกันก่อนจุดนี้น่าจะโอเคสุดแล้วแล้วเราถ่ายรูป เพราะไม่เห็นทั้งฝั่งตรงข้าม ทั้งหมดเลย
ป๊าป๊า
ได้เห็นสะพานฝั่งนู้นด้วย
ป๊าป๊า
นะ จ้า
ได้มายัง
ได้แล้ว
ได้มาแล้วเหรอ เป็นไง รู้สึกยังไง กินตรงท้องมันอ่ะ กัดเลย เป็นไง อร่อยไหม อร่อยเหรอ กัด นี่จะเป็นปลา ปลาย่าง เอาก้างออก เออ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ มันจะไม่มีก้าง เอาตรงนี้ อร่อยไหม มันรู้สึกเป็นยังไง เนื้อมันเค็มๆ มันๆ เหรอ โอ้ นี่ก้างเหรอ เอาเอามาทางนี้ก้าง เอาก้างคายออกมา ดูก้าง